เปิดตัวแล้ว TCL 10 Series สมาร์ทโฟนสเปคสุดคุ้มให้กล้องหลัง สี่ ตัว พร้อมรุ่น ห้าจี ในราคารุ่นเริ่มต้น แปดพัน บาท เปิดตัวแล้ว TCL 10 Series สมาร์ทโฟนสเปคสุดคุ้มให้กล้องหลัง สี่ ตัว พร้อมรุ่น ห้าจี ในราคารุ่นเริ่มต้น แปดพัน บาท หลายคนอาจยังจำกันได้นะครับว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาทาง Tcl ได้เผยโฉมสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของแบรนด์ โดยใช้ชื่อว่า TCL 10 Series และก็เงียบหายไปครับ ล่าสุดครับก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนซีรีส์นี้เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีทั้งหมดถึง สาม รุ่นคือรุ่น TCL 10 L TCL 10 Pro และ TCL 10 ห้าจี ครับ เอาละครับเพื่อไม่เสียเวลา เราไปดูสเปคของสมาร์ทโฟนทั้ง สาม รุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่รุ่น TCL 10 L กันก่อนนะครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสอง คูณ เจ็ดสิบห้าจุดหก คูณ แปดจุดสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี แอล ที พี เอส ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตราส่วน สิบเก้าจุดห้าต่อเก้า พร้อมชิป Pixelworks สำหรับแปลงภาพ เอช ดี อาร์ เป็น เอช ดี อาร์ แบบเรียลไทม์ได้ด้วยครับ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon หกหกห้า Octa-Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ มีชิปเสียง ดับเบิลยู ซี ดี เก้าสามเจ็ดศูนย์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบ ครอบทับด้วย TCL ยู ไอ ให้แรมมาที่ หก กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หกสิบสี่ กิก เป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นแบบ ยู เอฟ เอส พร้อมรองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ micro เอส ดี card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ครับ กล้องหลัง สี่ ตัว กล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ Depth Sensor ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีปุ่มพิเศษ Smart Key สำหรับเรียกใช้แอปพลิเคชันอย่างเร่งด่วน ตั้งค่าอย่างอิสระได้ด้วยครับ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Dual Band Bluetooth ห้าจุดศูนย์ และ เอ็น เอฟ ซี มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ สมาร์ทโฟนรุ่น TCL 10 L มีราคาที่ยุโรปอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ที่อเมริกาเหนือมีราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนที่สหราชอาณาจักรมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปอนด์ หรือประมาณ แปดพัน บาทครับ เรามาต่อกันกับรุ่นถัดไปเลยนะครับ กับรุ่น TCL 10 ห้าจี ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบเสามจุดหกห้า คูณ เจ็ดสิบหกจุดห้าหก คูณ เก้าจุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบ กรัม หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี แอล ที พี เอส ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตราส่วน สิบเก้าจุดห้าต่อเก้า พร้อมชิป Pixelworks สำหรับแปลงภาพ เอช ดี อาร์ เป็น เอช ดี อาร์ เป็นแบบเรียลไทม์ครับ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดหกห้า จี Octa-Core ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ หก กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำเสริมภายนอกแบบ micro เอส ดี card สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ กล้องหลัง สี่ ตัวครับ กล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเก้า กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ Depth Sensor ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มีเซ็นเซอร์สแกนลายมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีปุ่มพิเศษ Smart Key สำหรับเรียกใช้แอปพลิเคชันอย่างเร่งด่วนได้ด้วยครับ สามารถตั้งค่าได้อย่างอิสระ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Dual Band Bluetooth ห้าจุดศูนย์ และ เอ็น เอฟ ซี มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบ ครอบทับด้วย Tcl ยู ไอ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว Quick Charge สามจุดศูนย์ สิบแปด วัตต์ให้ด้วยครับ ราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร ถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ มาต่อกันกับรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือรุ่น TCL สิบ Pro ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดห้า คูณ เจ็ดสิบสองจุดสี่ คูณ เก้าจุดสอง มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม หน้าจอแสดงผล AMOLED ขอบโค้งขนาด หกจุดสี่เจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตราส่วน สิบเก้าจุดห้าต่อเก้า พร้อมชิป Pixelworks สำหรับแปลงภาพ เอช ดี อาร์ เป็น เอช ดี อาร์ เป็นแบบเรียลไทม์ครับ มี Always on Display ให้ด้วยครับ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon หกเจ็ดห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ มีชิปเสียง ดับเบิลยู ซี ดี เก้าสามเจ็ดศูนย์ ให้ด้วยครับ ให้แรมมาที่ หก กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro เอส ดี card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบ ครอบทับด้วย Tcl ยู ไอ กล้องหลัง สี่ ตัวครับ กล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเก้า กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้องตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ Depth Sensor ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีปุ่มพิเศษ Smart Key สำหรับเรียกใช้แอปพลิเคชันอย่างเร่งด่วน สามารถตั้งค่าได้อย่างอิสระด้วยครับ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Dual Band Bluetooth ห้าจุดศูนย์ และ เอ็น เอฟ ซี ครับ มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว Quick Charge สามจุดศูนย์ สิบแปด วัตต์ครับ สมาร์ทโฟนรุ่น TCL สิบ Pro มีราคาที่หลบอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ที่อเมริกาเหนือมีราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ส่วนสหราชอาณาจักรมีราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ แต่ในตอนนี้ Smartphone TCL สิบ Series ทั้ง สาม รุ่นนี้ยังไม่มีกำหนดการวางจำหน่ายในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าเข้ามาทำตลาดคาดว่าจะมีราคาถูกกว่าที่เผยมานี้นะครับ เนื่องจากราคา Smartphone ในยุโรปจะแพงกว่าในบ้านเรานั่นเองครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ